มือถือช้าอืดหน่วยความจำเครื่องเต็ม ลองทำตามคลิปนี้ได้เลยนะครับ
เดี๋ยวเราไปเริ่มกันเลยนะครับ ปัญหามือถือช้าอืดนะครับ มันอาจจะเกิดจากหลายสาเหตุนะครับ อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งสาเหตุนะครับ ที่ผมเลือกมาทำคลิปให้ดูนะครับ เริ่มแรกนะครับ ให้เพื่อนๆนะครับ เข้าไปที่ Play Store นะครับ พอเราเข้ามาที่หน้า Play Store เสร็จเรียบร้อยนะครับ ให้เพื่อนๆนะครับ มาเลือกที่รูปโปรไฟล์ของเรานะครับ หรือเป็นวงกลมๆนี่นะครับ ให้เพื่อนแตะเข้าไปนะครับ พอเราแตะเข้ามาเสร็จเรียบร้อยนะครับ ให้เพื่อนๆนะครับ เลือกที่คำว่า จัดการแอปและอุปกรณ์นะครับ ให้เพื่อนแตะเข้าไปนะครับ พอเราแตะเข้ามาเสร็จเรียบร้อยนะครับ ให้เพื่อนๆนะครับ เลือกที่คำว่าจัดการนะครับ แล้วก็ให้เพื่อนๆนะครับ เลือกที่คำว่านะครับ ติดตั้งแล้วนะครับ ให้เพื่อนแตะเข้าไปนะครับ พอเราแตะเข้ามาเสร็จเรียบร้อยนะครับ ด้านล่างเนี่ย ให้เพื่อนๆนะครับ มาแตะที่คำว่าไม่ได้ติดตั้งนะครับ พวกนี้นะครับจะเป็นแอปพลิเคชันนะครับ ที่เราเคยโหลดมานะครับ แล้วเราลบไปแล้วนะครับ แต่ ตัว Play Store เนี่ยเขายังจำอยู่นะครับ มันทำให้เปลืองหน่วยความจำของมือถือของเรานะครับ ก็ให้เพื่อนๆนะครับทำการ แตะเลือกอย่างนี้นะครับ เลือกแอปที่เราต้องการจะลบนะครับ ที่มันบันทึกไว้นะครับ เราจะเลือกทั้งหมดเลยก็ได้นะครับ เพราะว่าเป็นแอปที่ เราลบออกแล้วนะครับ ไม่ได้ใช้งานนะครับสมมติผมติ๊กเครื่องหมายถูกเนี่ย แอปที่ผมต้องการจะลบนะครับ แล้วก็ให้เพื่อนนะครับ เลือกที่รูปเป็นรูปถังขยะนะครับ ด้านมุมบนนะครับ ขวามือเนี่ยนะครับ แล้วก็เลือกที่คำว่านำออกนะครับ แต่แอปของผมเยอะนะครับ ให้เพื่อนๆนะครับ ไล่ลบออกให้หมดเลยนะครับ เท่านี้นะครับ มือถือของเพื่อนนะครับ ก็จะ เพิ่มหน่วยความจำขึ้นนะครับ มันก็จะทำให้เครื่องของเราใช้งานได้เร็วขึ้นนะครับ ถ้าเพื่อนๆลองทำตามคลิปนะครับ แล้วทำได้หรือไม่ได้นะครับ อย่าลืมคอมเมนต์บอกผมไว้ ด้านล่างวิดีโอด้วยนะครับ สำหรับวันนี้นะครับ สวัสดีครับ